คุณครับพี่น้องปลาลอยอยู่คุณ
ตะกี้
มามามาดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับมื้อนี้อยู่กับผมสแต็กนะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่พี่น้องนะครับมาตกปลานะครับแต่ว่ากะเกิดเหตุการณ์อันบ่คาดคิดขึ้นนะครับก็คือปลามันดึงเบ็ดนะครับพี่น้องดึงเบ็ดลงไปกลางหนองนะครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งจากวิธีการเอาขึ้นนะครับว่าสิเอาขึ้นได้บ่นะครับพี่น้องไปลุ้นนำกันครับคุณครับพี่น้องปลาลอยอยู่คุณมันลอยเบิ่งแหน่มันลอยไปหันไปหนีอยู่มันสิเอาอะไรล่ะหั่น
มันกวนตีนเนาะมันมานี่ไปพุ่น
<laughs> วาย
เบ็ดก็ยังหนังเลยบ่เนี่ย
จักว่าใส่แต่ดนๆเบ็ดหมานเราเด้ครับพี่น้องมื้อนี้ได้สามตัวละ
โอ้เป็นเฮียมันยังบานกลางน้อง
หันไปกลางน้องนี่แล้วเลยเด้ครับไปใส่กระไดกว่าแต่ว่าอย่าให้มันไปพันไม้หันพันไม้นี่คือจบเลยคืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะลากมาให้ตัวตัก
<laughs> ปลาดึงเบ็ดครับพี่น้องแล่นนำบ่ทันเบ็ดกระป๋องครับเบ็ดกระป๋องนี่ดึงลงไปกลางหนองเลยครับดังป้องแรงเลยครับแล่นบ่ทันครับพี่น้องเดี๋ยวถ่าก่อนถามเขาฟังกันครับ
ไล่มันเข้าไปโยนมันเข้าไปเก็บเมียเหรอพวกบุ่งขาย
<laughs> เก็บหยอดผู้พุ่งถาเลยปุ่นไปอีกแล้วคุณครับเห็นบ่ครับมึงมันสิไปทางไหนหันหันหันไปมองหันไปมองลักนี่ขอแต่ว่าอย่าเกี่ยวลักกับพ่ออ้อมน้อง
มันนี่ไปโตมันไปทางลักแล้วตัก
หันโอ้ยบ่แม่นมาแล้วมาแล้วมาทางเตียนแล้วหันทางเตียนก็ไปเอารถเด้อบัดนี้ตอนตอนนี้ยังเอาขึ้นท่านใดๆนะครับพี่น้องมันเริ่มลอยมาฟังผีแล้วครับนี่ครับเปลี่ยนแผนครับพี่น้องเปลี่ยนแผนเอาเบ็ดฝรั่งมาตกก่อเอามันติดแล้วบ่นั่นเออได้แล้วได้แล้วเอาเอาเบ็ดฝรั่งมาตกก่อเอาพี่น้องป้ากับหกหกสลาบานฝากนี่
โอ้ย
เกียบฮอด
ไงเสีย
<laughs> พี่น้องตีติดขวดแล้วถือกบ่ถือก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 อยู่แล้วเนาะ ตึงวะ
ถึงอยู่
เออถือแล้วนะครับพี่น้อง โอ้
ว่าเป็นสิตัวใหญ่กว่าแม่มึง ตะกี้
<laughs> มามามา อ่าพี่น้องครับนี่แหละครับตัวมันพาเรียนอ้อมหนองครับนี่
เพิ่งกูเมียยัง
เอาจนเมียครับเมียทั้งป่าเมียทั้งคนครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ นวลจันทร์ครับนวลจันทร์ขนาดข้อมือนี่นะครับ แขนเนี่ยนะครับใหญ่อยู่ใหญ่อยู่พี่น้อง ลาบ กินแรงอิ่มขั้วหนึ่งเลยครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็โอเคแล้วครับ ถือว่าเอาขึ้นมาได้นะครับว่ามันสิได้ข้างขึ้นนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ